เห็ดหูหนูสีขาวๆ นี่หลายหลายเด้ ข้อยเคยเอาไปกินอยู่ แต่ว่ามันเป็นนึบๆ นั่นแหม ไม่รู้ว่ามันก็อาจกินได้ดอก เพราะว่าข้อยบ่ตายนะ แต่ว่ามันหันแบบ เขาน่าจะใส่ไอ้นั่นไหม เขาน่าจะใส่ไอ้ต้มยง ไอ้อะไรนะ ต้มจืด ต้มจืดหรือเปล่าวะ นี่ อู้ย หลายคัก เห็นบ่ นี่เห็นบ่ ฤดูนี่ขึ้นหลายเลยในหน้าฝนนี่ โอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ เป็นสั้น อันนี้หม่องพุ้นแฮงหลาย อยู่ขอนนั่นพุ้นน่ะ ปานหมากเห็บไปแต่นักกระเดียมถึงพุ้นน่ะ หลายแท้ เห็ดหูหนู เดินดูเห็ดป่าพี่น้อง เห็ดอะไรก็ถ่าย เห็ดอะไรก็ถ่ายไปเลย เพราะว่า ตามคลิปนั่นแหละ เดินดูไม่ได้เดินเก็บเนาะ เดินดู โอ้ ไม้หักตัวนี่ ต้นไม้มันหักลง <coughs> เห็ดป่า เห็ดขึ้นตามธรรมชาติอะนะ หน้าฝนน่ะเนาะ โอ้ อันนี้เปื่อยอยู่ โอ้ ขอนนี่เปื่อยแล้วตัวนี้ ขอนนี่มันเปื่อยย่นแล้วนี่ โอ้ โอ้ ตรงนั้นก็รกเหลือเกิน จะไปไหวไหม จะเดินไปฝั่งนี้ นี่เดินแต่ฝั่งโน้น แล้วทีนี้จะเดินมาฝั่งนี้บ้างอะ แล้วจะเดินไปในป่า แต่ว่ามันรกจัดนะ ตรงนี้ไม่ค่อยอยากจะไปเท่าไหร่ โอ้ยเนี่ย เดินมาแล้วก็ลืมเอาแนวตัดไม้มา มีเห็ดอันนั้นวะ เห็ดหูหนูดำคือบ่มีเนาะ อยู่ตรงไหนเห็ดหูหนูดำ ไอ้ ถ้ารกเกินไปก็ไม่ไหววะ เดี๋ยวหาไม้ก่อน หาไม้ไปแหวกทางก่อน นี่เห็นไหม นี่ต้องแหวกทางแบบนี้ ไม่งั้นเดินไม่ได้ นี่ อันตราย ต้นไอ้นี่ ต้นอีหยังเกาะ เขาเอิ้นหยังไอ้ นี่ ต้นไอ้ ต้นตำแยน่ะพี่น้อง มันอันตราย มันกัดเฮานะ มันทิ่มเรา นะ ไม่งั้นมันก็เดินไม่ได้นะ ถ้าไม่ทำแบบ มันเดินไม่ได้เลย ปักแล้วมันคัน มันทำร้ายเราสุดๆ เลยนะ นี่ มีเห็ดไหมตรงนั้นน่ะ โอ้ย จนว่า ปกติตรงนั้นน่ะเห็ด พุ้นน่ะเต็มขอนละ เหลืองเหอะจนเน่าเละเบิดตรงนั้นน่ะ โอ้โห ฉันก็สิบ่อยากเข้าไปมันรกมากเลย ดูสิ ป๊าด มองเห็นเลยแหละ เหลืองเต็มเลย แต่ฉันบ่เข้าเด้อพี่น้อง มันหกคักมึงเนี่ย ไปบ่ไหวน่ะ เดินไม่ไหวอ่ะ ตรงนี้ นี่ เนี่ย ตรงนี้ไม่ค่อยได้เดินมา นี่ปกติฉันจะเดินไปแต่ตรงโน้นใช่ไหม ตรงป่าตรงนู้นน่ะ นี่ จากตรงโน้นมาตรงนี้ ตรงนี้ เนี่ยก็ที่ฉันหมดนั่นแหละ ตรงนี้ไปนู้น ที่ตัวเองนั่นแหละเดินไปได้ แต่ว่า เธอจะเดินมาแค่ไหน โอ้ ไม่ดีหรอกพี่น้อง มันเป็นที่ไม่ได้ใช้งานว่างเปล่านะ มันก็เสียหาย เอาไว้เก็บเห็ดเฉยๆเหรอ <laughs> แฟนบอกว่า โอ้ เราจะเอาไว้เก็บเห็ดเฉยๆเลย ประโยชน์อื่นไม่มีเลย ก่อนจะขายต้องปรับปรุงซะก่อนแล้ว เราไม่มีเงินแล้วก็ไม่ปรับปรุงไม่ได้นะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องหาเงินก่อน ปรับปรุงแล้วเพื่อที่จะได้ราคาดี ถ้าไม่ปรับปรุงขายเลยก็ได้ แต่ว่าเธอจะไม่ได้เงินเยอะ มันจะไม่คุ้มนะ เออ ประมาณนี้ นะ โอ้ เดี๋ยวเดินไปก่อน เข้าป่าก่อน นี่เห็นไหมดินถล่มตรงนี้เนี่ย เห็นไหม พื้นไอ้หน้าดินมันเสียหายหมดแล้ว ไอ้ดินแปลงนี้มันไม่ค่อยดีหรอก มันไม่ดีเลยแหละ นี่จากนี่ตรงนู้นเนาะ ทางกว้างมันน่ะเนาะ แล้วก็จากตรงนี้ไปเนี่ย นี่ ตรงนี้ไปนะ ตรงนั้นแดนเขานะ เขาปลูกข้าวโพดเห็นไหม ข้าวโพดเขียวเต็มเลย นี่ตรงนี้สาธารณะ อ่ะ โน่นเดินไปยาวไปโน่น ฉันก็เดิน โอ้ ดินถล่มเด้นี่ แฟนถึงไม่อยากให้มาเดินตรงนี้ ดินมันถล่ม ดินมันทรุดพี่น้อง ดินมันทรุด ฉันไม่ค่อยเดินมา ก็เป็นพื้นที่ที่ไม่ใช้งาน อุ้ย เห็ดอีหยังน้อนั่นนั่นนั่น เห็ดอะไรน่ะ ต่อให้เห็ดอะไรก็ไม่สามารถลงไปเก็บได้หรอก เพราะว่าดินมันถล่ม เฮ้ย ปล่อยหมาออกมาแล้ว เดี๋ยวด้วยกันเด้อ เดี๋ยวแม่มานะ ให้หมาเฝ้ารั้วตรงนู้น นี่ตรงนี้ พ่อใหญ่แกไม่เคยเดินมาหรอกตรงนี้ ฉันน่ะเดินประจำ ตอนที่ไม่ใช่หน้าฝนนะ มันก็ไม่รกแบบนี้ใช่ไหม แต่ทีนี้หน้าฝนมันก็ มันไม่น่าเดินนะนะ ดูสิ เห็นไหม มันมีแต่ต้นไม้ที่มันหัก มันหัก มันล้ม มันก็อันตรายอะเนาะ ก็เดิน นู่น นู่นตรงเขตแดนเขาตรงที่มีสีแดงๆ นู่น โอ้ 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 ยุงก็หลาย เอ้า เห็ดอีหยังน้าบานบานเพอเวอร์เพเวอยู่นี่ นี่คือเห็ดอะไรอ่ะ อ๋อ จักเห็ดอีหยังวะ ข้อยก็มักถ่ายเด้ เห็ดงามๆ แนวนี้เนาะ เห็นเห็ดสวยๆ งามๆ โอ้ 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 ยุงน่ะมันเยอะ ถ้าเข้าป่าแล้วก็บ่นอีกแล้ว ลืมเอาสเปรย์มาถึงได้บ่นไง เข้าป่าเนี่ยไม่ได้พร้อมเลย ก็ลืมนั่นแหละเนาะ แบบว่ามันเดินมาตรงนั้นแล้วก็เลยขี้เกียจกลับไปเอาอะไรเงี้ย เห็นไหม มีแต่ต้นไม้หัก เห็นไหม เต็มไปนู่นน่ะ ฉันก็จะเดินจากตรงนี้ ฉันก็จะเดินไปตรงนู้นนะ ทีนี้ ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ ไอ้อะไรนะ ลุบๆ ค่อยๆ นะ มันก็บ่เสมอกัน จริงๆ แล้วมันไกลกันมากเลยนะ มาเบิ่งเห็ดกัน ตรงนี้ก็รกไปอ้อมลงมาตรงนี้ ส่วนมากก็จะมีแต่กวางนั่นนะมาวิ่งเล่นแถวนี้นะ นี่หลังป่าหลังบ้านใช่ไหม เห็นไหม ดูเหมือนร่มรื่นไหม อ้าว ยุงเข้าหูดังห่ามึงเอ้ย วิ่งเข้ามาในรูจมูกคนนี่แหละ เงียบไหม